สวัสดีครับ วันนี้ฮะแมลงมาหูกินอะไรอย่างครับ จางปากจางคอนะครับมาเจอส้าจิ้นควายนะครับ อันนี้นะฮะแม่บ้านอยากจะกินนะครับส้าจิ้นควายนะครับ
เข้าไปเลย
พริกลาบก็เผ็ดขนาดเนอะรอบนี้นะ หอมตยนะครับ อยากกินเนาะตั้งแต่เจ้าก็จัดไปเลยครับ ซื้อจีนมาเท่าใดดีฮะร้อยห้าสิบบาทพอละเนาะ หมอก กินแกงง่อม หมอกนี่มันหายากนะครับ แอนทงแอนแฮกกับว่าโซนละ เพราะว่าเราจะเอาไปคั่ว <laughs> ครับเนี่ยยำเสร็จละ เตรียมนะครับ เตรียมละเนี่ยรูปลักษณะตอนที่ยำแล้วก็จะออกแบบนี้โอ้ยเสียดายตะใครกินดิบขนาดถ้ามาเติกแอนทงแอนแท็กนี่อันบอกหมอกสักกำเอาไปคั่วกะครับก็ คั่วเลยครับ บะกล้ากินนะครับดิบ กินคั่วไปก่อนเนาะช่วงนี้ ครับผม คั่วเนาะควรอุ้งจุงหอมต่างหูดังงาดงาด หอมขนาด นะอยากเข้าขนาดจางปากจางคอครับพี่น้องอ่ะ มาเนอร์เฮานะกินละลงจานลงอย่างละเนอร์ เดี๋ยวนี้เฮาก็ใกล้จะแรงละ เรามานั่ง ดม กินพริกลาบหอมๆกันนะครับ มากินข้าวครับผม บ๊ายบาย